แต่น้อยจนใหญ่อยู่นี่บ่หลุด 20 ศพเลย
เหตุคนหาปลาจมน้ำเสียชีวิตชื่อนายสวัสดิ์ ภูมิสถาน ราษฎร บ้านหนองครก ตำบลหนองครก อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษเหตุเกิดบริเวณด้านหลังของวัดป่าศรีสำราญ อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ โดยในตอนสายๆของวันนี้ ทีมงานของผู้หาปลาได้มาหาปลาบริเวณด้านหลังวัด และผู้เสียชีวิตก็กำลังว่ายน้ำจะไปหาเพื่อนอีกฝั่งหนึ่ง และหมดแรงจมน้ำเสียชีวิตบริเวณริมตลิ่ง ผู้เสียชีวิตชื่อนายสวัสดิ์ ภูมิสถาน เป็นราษฎรบ้านหนองครก ตำบลหนองครก อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ โดยกู้ภัยสว่างจิตได้งมศพขึ้นมาและนำขึ้นมาไว้บนฝั่งแล้วตอนนี้ ก็ขอแสดงความเสียใจกับญาติผู้เสียชีวิตด้วยนะครับนี่ครับทีมกู้ภัยของกู้ภัยสว่างจิตอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ได้นำร่างของผู้เสียชีวิตขึ้นมาวางไว้บนริมตลิ่งนะครับ บริเวณท่าน้ำหลังวัดป่าศรีสำราญอำเภอเมืองศรีสะเกษนะครับ ซึ่งผู้เสียชีวิตนะครับ ชื่อนายสวัสดิ์ ภูมิสถานนะครับ ภูมิลำเนานะครับ อยู่ที่บ้านหนองครกตำบลหนองครกอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษซึ่งในตอนเช้าของวันนี้นะครับ นายสวัสดิ์ ภูมิสถานได้ออกมาหาปลากับญาติๆในหมู่บ้านเดียวกันนะครับ โดยมาด้วยกันทั้งหมด 5 คนนะครับ โดยมีญาติๆของนายสวัสดิ์ได้ไปหาปลาอยู่อีกริมฝั่งหนึ่ง และงมหอยอยู่บริเวณท่าน้ำของวัดนะครับ และนายสวัสดิ์ก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งบอกว่าได้กบนะครับ แล้วก็เอากบไปไว้ แล้วก็จะว่ายน้ำกลับมาหาเพื่อนและจมน้ำเสียชีวิตทันทีครับ